ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนะ เอาผลบอลเมื่อเช้าก่อน เมื่อเช้าเลือกคู่บราซิลนะ ฟลาเมงโกเจอกับแอตเลติโกมิไนโรนะ ฟลาเมงโกต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้เลือกต่อทางฟลาเมงโกไปก็คู่นี้เสมอกันไป1-1นะ ฟลาเมงโกเป็นต่อค่อนข้างเยอะเลย แต่มา หัวซุกหัวซุนตีเสมอในนาทีทดเจ็บเนาะก็เสมอกันไป1-1นะก็เสียไปสำหรับฟุตบอลบราซิลเมื่อคืนนะอ่ะวันนี้เปลี่ยนมาเป็นบอลทาง สวีเดนบ้างนะ รู้สึกถูกโฉลกกับลีกสวีเดนนะ 3-4 คู่หลังที่แทงบอลสวีเดนนี่เข้าหมดนะสำหรับบอลสวีเดนเนาะเมื่อคืนก็มีฟุตบอลอุ่นเครื่องคู่ที่น่าสนใจเนาะคู่อะไรแมนยูเจอกับทางอาร์เซนอลนะเล่นกันที่อเมริกานะก็เป็นแมนยูนะชนะไป2-0นะเอาผลมาบอกเฉยๆนะไอ้พวกบอลอุ่นเครื่องอย่างที่บอกเนาะไม่เล่นดีกว่านะเพราะว่ามันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะลองทีมลองตัวกันเอาบอลที่มันมีผลดีกว่าเนาะและอีกวันนี้มีคู่ที่น่าสนใจด้วยนะที่มาเตะกันที่บ้านเรานะก็มีสเปอร์จะมาเตะกับเลสเตอร์นะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องที่บ้านเราเนาะใครว่างก็ไปดูได้นะไปดูฟอร์มของแฮร์รี่เคนได้นะเลสเตอร์นี่ตกชั้นตัวก็ ดีๆก็ขายไปหมดแล้วนะตอนนี้เหลือใครนะเหลือฮาวิบานตัวเดียวมั้งที่จะดูดีๆหน่อยเนาะเตเลมองก็ไปแล้วเจมส์แมดดิสันก็ไปแล้วเนาะอ่ะก็ไปดูทางสเปอร์นะสเปอร์ยังพอน่าสนใจอยู่นะไปเชียร์แฮร์รี่เคนกับซงเฮอร์มินได้นะวันนี้เตะกันที่ราชมังเนาะอ่ะกลับมาที่ฟุตบอลของเราฟุตบอลของเราเป็นฟุตบอลสเปนนะวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็น AIK โซนาเจอกับมัลโม่นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของ AIK โซนาสนามเฟรนอารีนาเตะเร็วเลยนะวันนี้เตะ2 ทุ่มนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง AIK โซนาเจอกับมัลโม่นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของ AIK โซนานะอุณหภูมิที่โซนา19 องศานะก็ร้อนๆของทางสวีเดนนะแต่ก็เย็นๆสำหรับเราเนาะแล้วก็ไม่มีฝนด้วย มาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดที่เจอกันมานี่ทางทีมเยือนมัลโม่จะดูดีกว่านะมัลโม่ชนะไป 3 เสมอกัน 2 แล้วก็ AIK โซนาเจ้าบ้านนี่ชนะได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นเองนะนัดล่าสุดที่เจอกันนี่เจอกันเมื่อเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองเนาะมัลโม่เล่นในบ้านนะก็ชนะไป3-1แต่วันนี้มัลโม่ไปเยือนนะ517 กิโลก็ไกลเหมือนกันนะจากทางสต็อกโฮล์มไปถึงโซนาก็517 กิโล มาดูตารางคะแนนกันหน่อย ตารางคะแนนตอนนี้มัลโม่นี่อยู่ในโซนลุ้นแชมป์นะ แข่งไป 15 นัดนะ แข่งน้อยหน่อยนะ ทางฮักเคนนี่แข่งไป 17 นัดแล้ว แต่มัลโม่นี่มี 34 แต้มนะ ก็ถือว่าลุ้นแชมป์เลยนะสำหรับมัลโม่ในฤดูกาลนี้มีแมตช์ตกค้างในมืออีก 2 นัดเนาะ ถ้าชนะได้ก็จะขยับแต้มขึ้นไปนะ ไล่ F บอกกับไล่ฮักเคนนะ ส่วนทาง AIK โซน่านี่อยู่ในโซนเหนือตกชั้นนิดเดียวเองนะ แข่ง 15 นัดมี 13 คะแนนนะ โซนตกชั้นมี 8 คะแนนกับ 9 คะแนนก็ถือว่าปลอดภัยแหละ แต่ปลอดภัยไม่มากเท่าไหร่นะ เพราะว่าโซนตกชั้นนี่นัด 2 นัดมันก็เปลี่ยนกันได้เนาะ AIK โซน่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 แล้วนะก็มัลโม่อยู่อันดับที่ 3 เนาะมัลโม่นี่ฤดูกาลนี้แข่งไป 15 นะ ชนะ 11 แพ้ไป 3 เสมอ 1 นัดเท่านั้นเอง ส่วน AIK โซน่านี่เพิ่งชนะไปแค่ 3 แมตช์เองนะจาก 15 แมตช์แพ้ไปถึง 8 เลยสำหรับ AIK โซน่ามาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดกันหน่อย 6 แมตช์หลังสุดของ AIK โซน่าเจ้าบ้าน ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะวาเบิร์ก 2-1 ส่วนมาโม่นี่แพ้มา 2 นัดติดเลยนะ ไม่ค่อยดีเลยนะ แพ้มอร์บี้มา 2-1 แล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งแพ้เยอร์กาเด้นไป 2-0 ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะ แต่ก่อนหน้านั้นดีเลยนะ ชนะทางเดเกอร์ฟอร์ส 5-0 ชนะวานาโม 3-1 แล้วก็ชนะซิลิอุส IK 3-0 นะเพิ่งมา 2 นัดหลังสุดนี่แหละที่ไม่ค่อยดีนะสำหรับมาโม่นะ 6 แมตช์หลังสุดก็ชนะ 3 แพ้ 3 นะ ใกล้เคียงกันสถิติ 6 แมตช์หลังสุด มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย AIK โซน่าเวลาเล่นในบ้าน โอ้โห ไม่ได้เปรียบใครเลยนะ 6 แมตช์หลังสุดที่เล่นในบ้านชนะได้นัดเดียวเอง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 โดยที่ 5 นัดหลังสุดนี่เล่นในบ้านยังไม่ชนะใครเลยนะ เสมอไป 3 แล้วก็ 2 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านแพ้สกอร์เดียวกันเลย 2-1 ส่วนทางมัลโม่เวลาออกไปเยือนชนะ 4 แพ้ 2 นะนัดล่าสุดแพ้เยอร์กาเด้นนะ แต่ก็ดูรวมๆแล้วมาโม่เวลาออกไปเยือนดีกว่านะ ชนะไปถึง 4 ครั้งเลยนะ ออกไปเยือนชนะ 4 นี่ก็ถือว่าโอเคนะ 4 จาก 6 นี่ก็ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยก็ถือว่าสถิติการเป็นเกมเยือนของมาโม่ดีนะ AIK เล่นในบ้านไม่ดีเลยนะ 5 นัดหลังสุดยังหาชัยชนะไม่เจอเลย เรียกว่าเล่นในบ้านไม่ได้เปรียบใครเลยนะ มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน AIK โซน่า 26 เกมยิงไป 31 เสีย 34 ก็เสียมากกว่าได้เนาะ ส่วนทางมาโม่ 34 เกมยิงไป 69 เสีย 38 แน่นอนนะ ตัวเลขของทางมาโม่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะเกมลุกนะ เกมลุกนี่ยิงเฉลี่ยนัดละ 2 ลูกเลยสำหรับมาโม่นะ เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน AIK โซน่าเจ้าบ้านนะ 4-4-2 นะโกเป็นน็อตเฟลนะ กองหลัง 4 ตัวเป็นฮาริติ ปาปาเจโนปุลลอสนะ แล้วก็อายาลี่ แล้วก็ไทโชเซนนะ กองหลัง 4 ตัว มิดฟิลด์ 4 ตัวเป็นโอเตโน จอห์นเซน ฮุสเซน แล้วก็โมเดสโตนะ ข้างหน้าเป็นเบซิโลวิชกับกูเดตินะ ส่วนทางทีมเยือนมาโม 3-4-3 นะเน้นรุกหน่อยนะทางโกเป็นดารินนะกองหลัง 3 ตัวเป็นบูซาเนโลมอยเซนเดอร์แล้วก็เจนเซ่นนะกองกลาง 4 ตัวเป็นริกโรเซนเกรนนะแล้วก็เปน่าแล้วก็เคซี่นะข้างหน้า 3 ตัวเป็นนานาซี่ทีลินแล้วก็อาลีนะนี่คือ 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อยราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนมาโม่ต่ออยู่ครึ่งลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเมื่อกี้ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนวันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนมาโม่นะโอเคล่ะทีมเยือนมาโม่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ดีนะแต่ก็ดูรวมๆแล้วก็ยังดีกว่าทาง AIK โซน่าเจ้าบ้านนะมาโม่นี่อยู่ต้นๆของตารางนะมีลุ้นถึงขั้นแชมป์นะส่วนทางโซน่านี่ลุ้นตกชั้นเลยค่าเฉลี่ยประตูได้เสียอะไรทางมาโม่ก็ดีกว่านะ AIK โซน่านี่ปัญหาที่ผมมองสำคัญเลยในวันนี้ก็คือปัญหาการเล่นในบ้านนะ5 แมตช์หลังสุดนี่แพ้ไปถึง3นะแล้วก็เสมอ2นะเรียกว่าชนะใครไม่เป็นเลยนะเวลาเล่นในบ้านเรียกว่าฟอร์มในบ้านค่อนข้างห่วยเลยนะฟอร์มในบ้านห่วยนี่อันตรายต่อการตกชั้นนะในบ้านยังห่วยนอกบ้านนี่ไม่ต้องสืบเนาะสำหรับทาง AIK โซน่านะส่วนทางมาโม่เวลาออกไปเยือนนี่ก็ไม่ถึงกับแย่นะ6แมตช์หลังสุดนี่ชนะไปถึง4เลยแล้วก็แพ้แค่2นัดเองนะเวลาออกไปเยือนจะมี drop ๆไปหน่อยก็คือฟอร์ม2นัดหลังสุดนี่แหละนะของทางมาโม่ที่แพ้2นัดติดเลยแต่วันนี้น่าจะมา เน้นเต็มที่แหละสำหรับมาโม่นะเพราะถ้าได้3แต้มนี้ก็จะขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูงเลยแล้วคู่ต่อกรวันนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะสำหรับ AIK โซน่าวันนี้ราคาขาดหน่อยนะราคาครึ่งลูกแต่ผมเชื่อว่าทางมาโม่น่าจะพอเบียด AIK โซน่าได้นะวันนี้ราคาทีมเยือนมาโม่มาต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกต่อไปทางมาโม่ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วง real time ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ดีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ